หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร นั่นคือระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงราย แล้วบินกลับมาอีกครึ่งทาง ระยะทางที่เครื่องบินพาณิชย์ใช้เวลาบินเกือบ สอง ชั่วโมง แต่ลองจินตนาการถึงโดรนลำเล็กๆ ที่ต้องเดินทางผ่านน่านฟ้าของศัตรู ที่ได้ชื่อว่ามีการป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มันไม่ใช่แค่การบิน มันคือการแทรกซึมผ่านม่านเหล็กดิจิทัลที่มองไม่เห็น นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังฮอลลีวูด แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และคำถามที่ช็อกโลกก็คือ โดรนยูเครนทำได้อย่างไร ถ้าคุณอยากรู้ความลับเบื้องหลังปฏิบัติการที่ท้าทายกฎเกณฑ์ของสงครามสมัยใหม่ทั้งหมด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องโดรนของคุณไปตลอดกาลก่อนที่เราจะไปดูตัวโดรนเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายที่ถูกเลือกนั้นสำคัญแค่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่เป็นการคำนวณมาอย่างดี เป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนี้ คือหนึ่งในเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและทางทหารของเครมลิน การโจมตีที่นี่ไม่ได้สร้างความเสียหายแค่ทางกายภาพ แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป มันบั่นทอนขวัญกำลังใจ บีบให้รัสเซียต้องดึงทรัพยากรป้องกันภัยทางอากาศ ราคาแพงจากแนวหน้ากลับมาคุ้มกันพื้นที่หลังบ้านที่เคยคิดว่าปลอดภัย นี่คือสงครามจิตวิทยาที่เล่นผ่านเทคโนโลยีล้ำยุค แล้วอาวุธอะไรกันที่สามารถทำภารกิจสุดโหดนี้ได้ หลายฝ่ายคาดการไปต่างๆนานา บางคนชี้ไปที่โดรน ยู เจ ยี่สิบสอง Airborne ที่มีพิสัยทำการไกล แต่บางแหล่งข่าวก็บอกว่านี่คือโดรนรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างลับๆเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ สิ่งที่เรารู้คือมันต้องมีคุณสมบัติหลายอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัว มันต้องมีขนาดเล็กพอที่จะเล็ดลอดการตรวจจับ แต่ก็ต้องใหญ่พอที่จะบรรทุกเชื้อเพลิงสำหรับระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร และหัวรบที่ทรงพลังได้ วัสดุที่ใช้น่าจะเป็นคอมโพสิตที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้มันกลายเป็นเหมือนผีในสายตาของระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซีย เครื่องยนต์ของมันต้องเงียบและมีประสิทธิภาพสูง เผาผลาญเชื้อเพลิงน้อยที่สุด นี่คือผลงานวิศวกรรมชิ้นเอกที่เกิดจากความจำเป็นในสนามรบ หัวใจสำคัญของการอยู่รอดในภารกิจนี้คือการมองไม่เห็น และวิธีที่ดีที่สุดที่จะล่องหนจากเรดาร์คือการบินให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณต้องเข้าใจว่าเรดาร์ภาคพื้นดินทำงานเหมือนไฟฉาย มันส่องลำคลื่นออกไปเป็นเส้นตรง แต่โลกของเรามันโค้ง ทำให้เกิดพื้นที่บอดหรือเงาของเรดาร์ในระดับความสูงต่ำๆ ยิ่งไกลออกไปพื้นที่บอดนี้ก็ยิ่งกว้างขึ้น โดรนลำนี้จึงใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า Nap of the Earth หรือการบินเลียบภูมิประเทศ มันบินสูงจากพื้นเพียงไม่กี่สิบเมตร ลัดเลาะไปตามหุบเขา บินข้ามป่าทึบ ใช้สิ่งกีดขวางตามธรรมชาติเป็นเกราะกำบัง มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมทำให้ระบบเรดาร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับเป้าหมายที่บินสูงๆมองข้ามมันไปอย่างสิ้นเชิง เอาละครับ การบินให้ต่ำติดพื้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมการเท่านั้น เป็นแค่ก้าวแรก แต่ลำพังแค่นั้นนะไม่รอดแน่ เพราะเส้นทางที่เลือกบินต่างหากคือหัวใจสำคัญของการอยู่รอด มันสำคัญไม่แพ้กันเลย ทีมวางแผนภารกิจของยูเครนต้องเผชิญกับโจทย์ที่หินที่สุด พวกเขาต้องทำงานกันอย่างหนักหน่วงชนิดที่ว่าแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางผี Ghost Route ขึ้นมา มันคือเส้นทางที่ถูกออกแบบมาให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ห้องทำงานที่เต็มไปด้วยจอคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อน พวกเขาต้องกลั่นกรองข้อมูลข่าวกรองทุกเศษเสี้ยวที่มีอยู่ในมือ ทั้งภาพถ่ายดาวเทียม ความละเอียดสูงที่อัปเดตเกือบจะเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้เห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์อะไรบนพื้นดินบ้าง มีร่องรอยรถถังใหม่ๆในป่าตรงไหนหรือเปล่า จากนั้นก็มีข้อมูลที่สำคัญมากๆ คือข่าวกรองทางสัญญาณ หรือ SIGINT พูดง่ายๆ ก็คือการดักฟังเสียงกระซิบทางอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายศัตรู เรดาร์แต่ละรุ่นแต่ละระบบ มันมีลายเซ็นทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเฉพาะตัว เหมือนลายนิ้วมือของคนเราเลย ทีมงานจะคอยดักจับสัญญาณเหล่านี้เพื่อสร้างแผนที่ว่านะโอเค ตรงนี้มีเรดาร์แบบ เอส สี่ร้อย อยู่นะ รัศมีการตรวจจับมันกว้างขนาดนี้ ตรงนั้นเป็นระบบแพนเซียที่คล่องตัวกว่าอาจจะกำลังเคลื่อนที่อยู่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้อมูลจากคนจริงๆ อาจจะเป็นสายลับหรือพลเรือน ผู้รักชาติในพื้นที่ที่ส่งข่าวมาสั้นๆว่าเมื่อคืนมีรถขีปนาวุธเคลื่อนที่มาจอดหลังเนินเขาใกล้หมู่บ้าน ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับ ที่บางทีมันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ชี้เป็นชี้ตายภารกิจได้เลย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือการระบุตำแหน่งของหน่วยเรดาร์และระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียทุกหน่วยทุกแห่งที่ขวางหน้าอยู่บนเส้นทางที่คาดว่าจะผ่าน ไม่ใช่แค่หาให้เจอส่วนใหญ่ แต่ต้องหาให้เจอทั้งหมด เพราะพลาดไปแค่จุดเดียว นั่นหมายถึงจรวดมิสไซล์ราคาหลายล้านดอลลาร์อาจกลายเป็นเศษเหล็กทันที ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันไม่ใช่เส้นทางบินตรงๆ แบบที่เราลากเส้นไม้บรรทัดจากจุด A ไปจุด B บนแผนที่แน่นอนครับ แต่มันคือเส้นทางที่คดเคี้ยววกวนยิ่งกว่าแม่น้ำเสียอีก มันอาจจะเลาะไปตามแนวสันเขา บินเรียบไปเหนือผืนป่า หรือแม้กระทั่งบินลัดเลาะไปตามหุบเขาแม่น้ำ เพื่อใช้สภาพภูมิประเทศเป็นเกราะกำบังทางธรรมชาติ มันคือเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด แม้จะต้องบินอ้อมไปอีกเป็นร้อยกิโลเมตรก็ตาม มันหลีกเลี่ยงการเฉียดเข้าใกล้เมืองใหญ่ หรือฐานทัพสำคัญ ที่เปรียบเสมือนป้อมปราการที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันหนาแน่น แต่จะเลือกบินผ่านพื้นที่ชนบทที่เวิ้งว้าง ทุ่งนาที่กว้างใหญ่ หรือป่าลึกที่การป้องกันทางอากาศมีช่องโหว่เป็นจุดบอดที่เรดาร์มองไม่เห็น นี่ไม่ใช่แค่การวางแผนการบินธรรมดา แต่มันคือการเล่นหมากรุกสามมิติบนแผนที่ขนาดมหึมา ที่มีตัวแปรคือความสูงต่ำของภูมิประเทศ และเวลาเป็นเดิมพัน ทุกการตัดสินใจมีชีวิตและอนาคตของชาติ เป็นเครื่องต่อรอง นี่คือหนึ่งในความท้าทายที่โหดหินที่สุดในสนามรบยุคใหม่เลยครับ การนำทางท่ามกลางสงครามอิเล็กทรอนิกส์จอจู่ๆท้องฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยสัญญาณนำทางก็เงียบงัน สัญญาณ จี พี เอส ที่เป็นเหมือนดวงตาของโดรนก็ถูกทำให้บอดสนิท นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือฝีมือของรัสเซีย ชาติที่ถูกยกให้เป็นเจ้าแห่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริง พวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าโดมคลื่นรบกวนขึ้นมาได้ มันเป็นเหมือนฟองอากาศล่องหนขนาดยักษ์ที่แผ่คลุมพื้นที่เป้าหมาย ทุกสิ่งที่อยู่ในโดมนี้ที่พึ่งพาสัญญาณดาวเทียม จะกลายเป็นอัมพาตทันที และในเมื่อโดรนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง มันจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองอยู่ที่ไหน จะบินไปต่อได้ยังไง คำตอบของคำถามนี้ไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้าครับ แต่มันซ่อนอยู่ภายในตัวโดรนเอง มันคือเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่เรียกว่าระบบนำทางด้วยแรงเฉื่อย หรือ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System นี่คือระบบอัจฉริยะที่พึ่งพาตัวเองล้วนๆ มันไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องรอสัญญาณจากไหนเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าคุณถูกปิดตา แล้วถูกปล่อยให้ยืนอยู่กลางห้องโถงที่มืดสนิท คุณไม่เห็นอะไรเลย แต่คุณจำได้แม่นว่าจุดเริ่มต้นของคุณคือตรงประตูทางเข้า จากนั้นคุณลองก้าวเดินไปข้างหน้า สิบ เก้า แล้วหมุนตัวไปทางขวา เก้าสิบ องศา แล้วเดินต่อไปอีก ห้า เก้า แม้ตาจะมองไม่เห็น แต่ในหัวของคุณพอจะสร้างแผนที่คร่าวๆได้ใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้คุณน่าจะอยู่ตรงไหนของห้องเมื่อเทียบกับประตู นั่นแหละครับ คือหลักการทำงานของ ไอ เอ็น เอส แบบง่ายที่สุด ภายในตัวโดรนจะมีเซ็นเซอร์อยู่ สอง ชนิดที่ทำงานร่วมกันเหมือนหูชั้นในกับกล้ามเนื้อของเรา อย่างแรกคือตัววัดความเร็ว accelerometer มันจะคอยวัดการเคลื่อนที่ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเร่งไปข้างหน้า ถอยหลัง หรือลอยขึ้นลง มันรู้สึกได้หมด เหมือนกับที่เราสัมผัสได้ถึงแรง G เวลาที่รถออกตัวแรงๆ อย่างที่สองคือ gyroscope gyroscope อุปกรณ์สุดมหัศจรรย์ที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องวัดการทรงตัว มันจะจับทุกการเอียง ทุกการหมุน ทุกองศาที่เปลี่ยนไปได้อย่างแม่นยำสุดๆ ข้อมูลดิบจากเซ็นเซอร์ทั้งสองจะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วบนเครื่องเป็นพันๆครั้งต่อวินาที คอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณตลอดเวลาว่า โอเค เมื่อกี้นี้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วเท่านี้ เป็นเวลาเท่านี้ และเอียงตัวไปกี่องศา แล้วนำไปบวกลบกับตำแหน่งล่าสุดเพื่อหาพิกัดปัจจุบันของตัวเอง มันคือการคำนวณสะสมไปเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้น แน่นอนว่ามันก็มีข้อจำกัดครับ การคำนวณแบบนี้อาจมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้เสมอ เหมือนกับตอนที่เราเดินปิดตาในห้องมืดนั่นแหละครับ บางทีกะว่าหมุน เก้าสิบ องศา แต่อาจจะหมุนไปแค่ แปดสิบเก้า องศา ความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้เมื่อสะสมไปนานๆตลอดเส้นทางการบิน มันก็อาจจะทำให้ตำแหน่งที่คำนวณได้เบี่ยงเบนไปจากตำแหน่งจริงได้หลายเมตร แต่ในสนามรบ ความแม่นยำระดับนี้ก็ถือว่าดีพอแล้วครับ มันดีพอที่จะนำทางโดรนฝ่าโดมคลื่นรบกวนของศัตรูออกไปได้โดยไม่หลงทิศ และเมื่อเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายมากพอ ระบบอื่นๆอย่างกล้องหรือปัญญาประดิษฐ์ก็จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อเอง นี่คือวิธีที่มันเอาตัวรอดในความมืดมิดที่มนุษย์สร้างขึ้น คำถามที่ดังก้องอยู่ในใจของทุกคนก็คือ แล้วม่านเหล็กป้องกันภัยทางอากาศที่เคยถูกยกย่องว่าดีที่สุดในโลกอย่าง เอส สี่ร้อย หรือระบบป้องกันระยะประชิดอย่าง Pantsir เอส หนึ่ง มันหายไปไหน ทำไมเทคโนโลยีมูลค่าหลายพันล้าน ถึงปล่อยให้โดรนราคาถูกลำหนึ่ง บินผ่านไปได้อย่างหน้าตาเฉย พวกเขากำลังหลับอยู่หรือเปล่า ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นครับ ความจริงก็คือระบบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบและทรงพลังเหล่านี้ มันมีจุดอ่อนร้ายแรงซ่อนอยู่ในปรัชญาการออกแบบของตัวมันเอง ลองเริ่มจากตัวเอกอย่าง เอส สี่ร้อย ก่อนนะครับ ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ มันคือหอกและโล่สำหรับต่อกรกับศัตรูระดับยุทธศาสตร์ เป้าหมายที่บินสูง เร็ว และมีขนาดใหญ่ ลองนึกภาพเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงที่บินอยู่ขอบบรรยากาศ ขีปนาวุธข้ามทวีปที่กำลังดิ่งลงมาด้วยความเร็วหลายมัค หรือฝูงบินรบที่กำลังเคลื่อนทัพเข้ามาในระยะหลายร้อยกิโลเมตร นั่นคือสนามเด็กเล่นของ เอส สี่ร้อย เรดาร์ของมันถูกออกแบบมาให้มองการไกล กวาดสายตาไปสุดขอบฟ้า แต่การพยายามใช้ เอส สี่ร้อย เพื่อตรวจจับโดรนขนาดเล็กที่บินต่ำและช้า มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณพยายามใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเพื่อส่องหามดสักตัวที่กำลังไต่อยู่บนพื้นดินหน้าบ้านคุณ มันเป็นเครื่องมือที่ผิดประเภทโดยสิ้นเชิง เรดาร์อันทรงพลังของมันถูกปรับจูนมาให้มองหาช้างไม่ใช่มดอ สัญญาณสะท้อนกลับหรือภาคตัดขวางเรดาร์ Radar Cross Section ของโดรนลำเล็กๆนั้น แทบไม่ต่างจากนกขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งสัญญาณรบกวนทางสภาพอากาศ ที่สำคัญกว่านั้นคืออัลกอริทึม หรือสมองกลที่ควบคุมระบบเรดาร์ ในทุกๆวินาทีเรดาร์ได้รับข้อมูลมหาศาล ทั้งนกทั้งสภาพอากาศที่แปรปรวน ทั้งขยะในอากาศ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ต้องจมอยู่กับสัญญาณแจ้งเตือนที่ผิดพลาดเป็นร้อยๆ ครั้งต่อนาที ซอฟต์แวร์จึงถูกเขียนโปรแกรมให้กรองสิ่งที่ไม่เข้าข่ายว่าเป็นภัยคุกคามทิ้งไป และเป้าหมายที่บินต่ำกว่าเพดานบินที่กำหนด หรือเคลื่อนที่ช้ากว่าความเร็วขั้นต่ำ ก็จะถูกระบบมองข้ามไปโดยอัตโนมัติ มันถูกตีความว่าเป็นแค่สัญญาณรบกวนที่ไม่ควรค่าแก่การใส่ใจ โดรนลำนั้นจึงกลายเป็นผีในระบบอย่างสมบูรณ์ แล้ว Pantsir เอส หนึ่ง ที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดคอยคุ้มกัน เอส สี่ร้อย ล่ะ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับภัยคุกคามระยะใกล้ที่เล็ดลอดเข้ามาได้ แต่มันก็ยังประสบปัญหาคล้ายๆกัน คือมันถูกสร้างมาเพื่อยิงสกัดจรวดล่อนหรือเฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่เพื่อมารับมือกับวัตถุบินที่เหมือนเครื่องตัดหญ้าติดปีกที่บินเลียดพื้นดิน และจุดอ่อนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือความจริงทางภูมิศาสตร์ ประเทศรัสเซียนั้นใหญ่เกินไป ใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ การจะสร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่ไร้รอยต่อ ครอบคลุมทุกตารางนิ้วของพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทั้งในทางกายภาพและในทางเศรษฐศาสตร์ มันเหมือนการพยายามกางตาข่ายจับปลาให้คลุมมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ว่าตาข่ายของคุณจะไฮเทคและแพงแค่ไหน มันย่อมมีช่องว่างมีรูโหว่เสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่หุบเขาหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน ช่องว่างเหล่านี้คือเส้นทางที่โดรนสามารถใช้แทรกซึมเข้ามาได้โดยไม่มีใครเห็น ราวกับสายน้ำที่ไหลซอกซอนไปตามรอยแยกของกำแพงหินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นอกจากการบินต่ำแล้วยังมีการต่อสู้อีกมิติหนึ่งที่เกิดขึ้นในคลื่นความถี่วิทยุ นั่นคือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ รัสเซียพยายามใช้ระบบ อิว เพื่อสแปมคลื่นความถี่ที่โดรนใช้ในการสื่อสารและรับคำสั่ง แต่โดรนสมัยใหม่ก็ไม่ได้ไร้เดียงสา มันอาจจะติดตั้งเทคโนโลยี Frequency Hopping ที่สามารถเปลี่ยนช่องสัญญาณสื่อสารได้หลายพันครั้งต่อวินาที ทำให้การรบกวนเป็นไปได้ยาก หรืออาจจะมีระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าให้ทำภารกิจต่อได้เองโดยอัตโนมัติ เมื่อการสื่อสารถูกตัดขาด มันคือเกมแมวไล่จับหนูในโลกดิจิทัล ที่ผู้ชนะคือผู้ที่ปรับตัวได้เร็วกว่า เมื่อโดรนเดินทางมาถึงพื้นที่เป้าหมาย หลังจากบินมานานหลายชั่วโมง ความคลาดเคลื่อนจากระบบ อินส์ อาจจะมีอยู่บ้าง แล้วมันจะหาเป้าหมายที่แท้จริงเจอได้อย่างไร นี่คือจุดที่ปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทสำคัญ เทคโนโลยีที่เรียกว่าการเทียบเคียงภาพ Image Matching หรือ ดี เอส เอ็ม เอ ซี ทำให้โดรนมีดวงตาเป็นของตัวเอง กล้องของมันจะถ่ายภาพพื้นดินเบื้องล่าง แล้ว เอ ไอ จะเปรียบเทียบภาพที่เห็นสดๆ กับแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม ความละเอียดสูงที่ถูกป้อนข้อมูลไว้ล่วงหน้า เมื่อภาพทั้งสองตรงกัน มันก็จะรู้ตำแหน่งที่แม่นยำของตัวเองและเป้าหมายได้ในระดับเม็ดจอ ทำให้มันสามารถพุ่งเข้าชนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำราวกับจับวาง แม้จะไม่มีสัญญาณ จี พี เอส เลยก็ตาม ความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้วัดได้มากกว่าแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดอาจจะเป็นด้านจิตวิทยา สำหรับคนรัสเซียที่อาศัยอยู่ห่างจากชายแดนหลายร้อยหรือหลายพันกิโลเมตร สงครามเคยเป็นเรื่องที่ไกลตัว เป็นสิ่งที่เห็นแค่ในทีวี แต่การโจมตีครั้งนี้ได้ทลายกำแพงแห่งความสบายใจนั้นลงอย่างสิ้นเชิง มันส่งข้อความไปถึงทุกคนว่า สงครามสามารถมาถึงหน้าประตูบ้านของพวกเขาได้ทุกเมื่อ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยนี้จะกัดกร่อนขวัญและกำลังใจ และอาจสร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อรัฐบาลเครมลินในระยะยาว ในระดับยุทธศาสตร์ การโจมตีระยะไกลเช่นนี้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับกองทัพรัสเซีย ก่อนหน้านี้พวกเขาสามารถทุ่มเทระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดไว้ที่แนวหน้าเพื่อสนับสนุนการรบ แต่ตอนนี้พวกเขาถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างการป้องกันแนวหน้ากับการคุ้มกันพื้นที่หลังบ้านที่เปราะบาง การดึงระบบ เอส สี่ร้อย หรือ แพนเซียกลับไป เท่ากับเป็นการเปิดช่องว่างบนท้องฟ้าเหนือสนามรบ ทำให้นักบินและโดรนของยูเครนทำงานได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้น นี่คือการใช้ทรัพยากรราคาถูกอย่างโดรน เพื่อบีบให้ศัตรูต้องเคลื่อนย้ายทรัพยากรราคาแพงมหาศาล เป็นยุทธวิธีที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง เหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น มันคือสัญญาณที่บ่งบอกทิศทางของสงครามในอนาคต ลองจินตนาการดูว่าถ้าไม่ใช่โดรนแค่ลำเดียว แต่เป็นฝูงโดรนนับร้อยที่ทำงานร่วมกันด้วย เอ ไอ สามารถสื่อสารและตัดสินใจได้เอง เพื่อเอาชนะระบบป้องกันของศัตรู มันจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีระบบป้องกันใดในปัจจุบันจะรับมือได้อีกต่อไป สงครามจะไม่ถูกตัดสินด้วยรถถังหรือเครื่องบินรบราคาแพงเพียงอย่างเดียวอีกแล้ว แต่จะถูกตัดสินด้วยอัลกอริทึม ความเร็วในการประมวลผลและความสามารถในการผลิตโดรนราคาถูกแต่ฉลาดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมองในแง่ของความคุ้มค่า โดรนคืออาวุธที่เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง โดรนพิสัยไกลหนึ่งลำอาจมีต้นทุนการผลิตที่น้อยกว่ารถยนต์หนึ่งคันเสียอีก แต่ความเสียหายที่มันสามารถสร้างได้กับโรงกลั่นน้ำมัน หรือคลังอาวุธนั้น มีมูลค่ามหาศาลยิ่งกว่าหลายร้อยเท่า เปรียบเทียบกับขีปนาวุธล่อนที่ทำภารกิจคล้ายกันได้ แต่มีราคาแพงกว่าเป็นสิบสิบเท่า โดรนจึงเป็นอาวุธที่ไม่สมมาตร asymmetric weapon ที่สมบูรณ์แบบ มันเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่มีงบประมาณน้อยกว่า สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อศัตรูที่ใหญ่กว่าและร่ำรวยกว่าได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนกำลังเป็นบทเรียนสำคัญให้กับกองทัพทั่วโลก ทุกประเทศกำลังตระหนักว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมนั้นไม่เพียงพออีกต่อไป การลงทุนมหาศาลกำลังพุ่งเป้าไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีต่อต้านโดรน โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับที่สามารถแยกแยะโดรนออกจากนกได้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าควบคุมโดรนของศัตรู หรือแม้กระทั่งอาวุธพลังงานตรงอย่างเลเซอร์ นี่คือการแข่งขันทางเทคโนโลยีครั้งใหม่ ที่เดิมพันด้วยความมั่นคงของชาติ สรุปแล้ว การที่โดรนยูเครนสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเพื่อโจมตีใจกลางรัสเซียได้นั้น ไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีมหัศจรรย์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวของหลายปัจจัย ทั้งการออกแบบโดรนที่เน้นการล่องหนและประสิทธิภาพ การวางแผนเส้นทางบินที่ชาญฉลาดเพื่อใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศและช่องโหว่ของเรดาร์ เทคโนโลยีการนำทางที่ไม่ต้องพึ่งพา จี พี เอส และความกล้าที่จะท้าทายขีดจำกัด นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหารของยูเครน แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่กำลังเขียนตำราการสงครามสมัยใหม่ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด มันพิสูจน์ให้เห็นว่าในยุคนี้ขนาดของกองทัพอาจไม่สำคัญเท่ากับความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวอีกต่อไป แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเทคโนโลยีโดรนจะเปลี่ยนโลกของเราไปในทิศทางไหนอีกบ้าง ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างล่างนี้เลยครับ